พี่น้องคะเกิดเหตุบ่คาดฝันไฟไหม้เสาไฟค่ะพี่น้อง ไฟช็อต บ่ได้เกี่ยวกับเราค่ะพี่น้องคะแต่ว่าอยู่หน้างาน หม้อระเบิด ไหม้แล้ว อันตรายเดะนี่ แล้วมาเอาใส่เครื่องปั่นค่ะบ่ได้เกี่ยวกับเสาไฟนะคะพี่น้อง ไปใกล้บ่ได้เดะพี่น้อง ไปใกล้ไม่ได้ จอบค่ะ มีไผแจ้งการไฟฟ้าไปล่ะพี่น้อง อันตรายค่ะ แต่ทางหมู่เรานี่ก็ ตกใจเบิด ว้าย ตกน้ำ ตกน้ำค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าด ปรับใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ วางแผนใหม่เบิดเลย แต่อยู่หั้นก็ยังช็อตอยู่
ไฟช็อตพี่น้อง
มันบ่ดับเดะนั่น
ไว้
สักครู่เด้อพี่น้องค่ะ ตกใจเบิด
แม่นแม่นเห็นแล้ว เอาไปกดหัวเราะยังน้ำบัตรเนี่ย มาแล้วลูกสาวมาแล้ว
<laughs>
โอ้ลูกสาวยังมาหัวเสียงไงเธอลูกค่อยๆเว้า
เอา
นี่แม่จะได้มาหัวเสียงไงก็รอกกระเดียเท่
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เออ
หนูตกใจเบิดหนูเห็นนั่นเอ้าหยังล่ะว่าซั่นแต่ไฟสดพี่น้องค่ะ
มาไหมเอาไหมลูกสาวมาแล้วพี่น้อง
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
<laughs>
<laughs>
เอ้ยปากลงเปเรียงปากลางแต่ละคนไหม โอ้ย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 
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พ้อกันเด้อค่ะพี่น้อง อีพ่ออีแม่อยู่กรุงเทพ
เว้าให้พี่ให้น้องฟังในลูกมาวงไม้แล้วเนี่ย เขาจะเฮ็ดโตไม้บ่อันหมูน้ำอาบบ่อาบหยังเว้าให้พี่น้องฟังเนี่ย
อาบดู๋หลายผิวมันแห้งเราอย่าไปอาบดู๋พี่น้องค่ะมันเสื่อมเสียน้ำมันผิว
โอ้
มันเป็นการเห็นบ่ผิวเราเรืองแสงเพราะว่าผิวเราชุ่มชื้น
เปียงวิตามินผิวอีกต่างหาก
แม่นมันจะหลุดลอกออก
ยืนยันคือเก่าครับจากปากป๋อมแป๋มครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาวงใดก็คือเก่าแหละครับ
อุ๊ยขอบคุณนะคะป๊าดเพิ่นได้เบิ่งเมลอนหลายอยู่ตัวนี้ฝากเบิ่งแยงแหน่เด้อค่ะพี่น้องนำเบิ่งหลาแหน่เด้อ หนูอั่นเขาให้หนูมาเล่นเป็นตลกก็เลย
หูไปลำเพลินโชว์ เพิ่นมีกลุ่มปิดแล้วเด้
มันเป็นอิหยัง
ออนทัวร์กทมรอบนี้จากโคราช9 วัน 9 คืนเลย
ป๊าด
777 บาท
9 วัน 9 คืน777 บาท หนูก็เราก็รู้ว่าค่ะนี่เบิ่งนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
รายวัน 88 บาท
อย่าลืมนะคะ
ราย 3 วัน 255 บาท
ก่อนลงกทมนี่ นางยักษ์ใหญ่เรากับนางเงือกสิไปอัดเสียง
เบา
แบบเต็มเพลงเต็มระบบเซอร์ไพรส์แน่นอน
จักหน่อยได้บ่
บัวบ่แม่นหลา
บ่
พู้น พู้นนางยักษ์ใหญ่
โอ้
อันนี้นางยักษ์เล็ก
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อีแลงคอคำค่ะ มาแต่ช่องโอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ป๋อมแป๋มคืองามหลายน้อยลงแท้อิหยังคือว่าซั้น งามหลายน้อยลง
โอ้เดี๋ยวนี้ใส่ไหมอันนั้นเพิ่นทาทางหลายเด้พี่น้องครับเดี๋ยวนี้เฮ็ดทาด้วยนะ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
แล้วเพิ่นบ่ได้ถือไม้แล้วเด้
ต้องมาดูหน้างานนะจ๊ะ
เออ
เสี่ยนนท์เต้นเมลอนคือสิเป็นตาเบิ่งเนาะว่าซั้น พ่อ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย โอ้ยเขาว่ามันรถใหญ่เอง ว่ามันเขาใหญ่เองแดง
ป๋อมแป๋มโชว์รถบ้านแหน่ เอ้าบ่มีรถบ้านจักเทื่อเด้ป๋อมแป๋มเช่ามาตั่วพี่น้องค่ะบ่แม่นรถโอ๊ยคันมีเงินซื้อรถบ้านมันก็รวยแล้วเด้
เสาเสาเสา
<laughs> มาค่ะพี่น้องคุณปิดนะคะ9วัน9คืน779บาท
77
โอ้77บาท777บาท วัดบางปิ้งเจอกันรอเลยจ้ารอเลยจ้า ยักษ์เล็กค่ะเป็นยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่อยู่นี่ยักษ์ใหญ่ ปังแห้งในติ๊กต็อกเต็มอากลากเลื่อนไปใช้กระพอแต่
เด็กน้อยอีพายางไปหา
เดี๋ยวสิพาไปหายักษ์ใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ กำลังลุ่มสัมผัสอยู่เดี๋ยวสิพาไปหายักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ยักษ์เล็กค่ะ
ท่อนฮุกเพลงมันวางได้ก่อน
คงเป็นเวรกรรม ป๋อมแป๋มต้องเพลงเงียบปาก แมนยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ ฝากเบิ่งแย่งแล้วเด้อพี่น้องค่ะ เรามาใหม่ เอื่อยเล่า ตกใจเบิด ตกใจเบิด พี่น้อง โอ้ยหนูตกใจ ซ้อมค่ะพี่น้องค่ะซ้อมแล้วซ้อมอีกซ้อมแล้วซ้อมอีก ไฟยังบ่ทันได้มอดค่ะพี่น้อง ตกใจ เป็นเวรกรรม ที่เคยกระทำตัว ใจของอ้าย เริ่มทยอยมาแล้วค่ะศิลปินมารอรันซ้อมนะคะพี่น้องค่ะ ปรับปรุงผลงาน อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบางโชว์ตัดออกแน่ท่อนโชว์แน่เพราะว่า เวลา แล้วก็สคริปต์อิหยังจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ